บ้านห้วยยางนี่บ้านห้วยยางครับประจวบคีรีขันธ์เข้าเขตนะครับ บ้านห้วยยาง นะฮะ ยังไม่ถึงนะสี่แยกประจวบนะครับนี่บ้านห้วยยางก่อน มีป้อมยามตำรวจด้วยครับผม มีการตรวจด้วยครับผมบ้านห้วยยางครับ พื้นที่คัดกรองครับขอบคุณครับ บ้านห้วยยาง ตอนนี้มีด่านนะมีด่านอยู่ บิ๊กไบค์โอ้4 5 6คันนะนี่ไปแล้ว3นะอยู่หลังอีก3 หรือ2เนี่ยอ้าวบิ๊กไบค์ขี่เร็วมากๆอู้แม่เจ้าบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์สุดยอดรถเลยนะล้อโตโต ความเร็วนี่เหลือหลายความแรงนะโอ้โห รถกระบะนี่ไล่ไม่ทันนะ <laughs> ของบ้านห้วยยางครับก่อนจะถึง ด่านสิงขอนนี่อีก32 กิโลนะ ด่านสิงขอนเขตพม่าด่านพม่ากับไทยอ่ะ โอ้ความแรงของบิ๊กไบค์ <laughs> พี่น้อง กิตติไล่ไม่ทันนะครับ <laughs> ขี่เร็วมาก อันตรายครับอันตรายพี่ไปหรือเปล่าครับ โอ้ มีคันหลังอีก2ฮะบิ๊กไบค์อ่ะเมื่อกี้ตกไปหลังอีกคัน ลองดูความเร็วของบิ๊กไบค์นะครับท่านผู้ชมเอามอง กำลังจะแซงแล้วดูว้าวว้าวว้าวดู โอ้ พี่น้องดูอ่ะซูม ซูมนี่ซูมไกลนะก็อยู่ไกลนะผมซูมมา โอ้ นี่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  เดี๋ยวผมให้ดูคันนี้นะนั่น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 ว้าวพี่น้องโอ้ ว้าว โอเคครับเดี๋ยวถึง สี่แยกประจวบว่ากันอีกทีครับกดติดตามด้วยครับ